งั้นมึงก็รีบอ่ะ
คือกูไม่ให้ใครเข้าไง เจ็บแทน
ไอ้เหี้ยนี่มีไฟกระดิบและกระโดดล่มคือเหี้ยนะ แปลภาษาไทยโคตรคิดนะประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟัง เหี้ยมีโดดล่มด้วยกันไหม
นี่กูเคยเล่นยังเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมเหมือนกูเคยเล่นเลยวะเจ
หืม
กูเคยเล่น
อุ้ยเสียงว่าดัง นี่ผีอะไรนี่
เหมือนกูรู้ว่า
ผีโมเอะ
กดพื้นที่เพื่อข้าม
จะดู
กูเคยเล่นเหรอไม่น่าจะเคย เอ้ยมึงอยู่ไหน
อืม
มึงอยู่ไหนนี่
ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึง ไอ้เหี้ยมึงดำจังวะ
กู โห ไอ้สัตว์
มึงดำจังวะเพื่อน
มึงก็เกินไป
มีจักรยานด้วยวะ เหี้ยอะไรนี่กูเห็นอะไรของตัวเองนี่ กูเห็นหัวตัวเอง โอ้เธอเล่นยังไงเนี่ย
มาละ วันนี้อันที่หนึ่งคืออะไรวะ
ไม่รู้ว่าเล่นยังไงกูเดินตรงไปข้างหน้าอย่าจำสแกร์กูนะกูด่า
เฮ้ยมึงรอกูด้วยเฮีย
อะไรเนี่ยมีเครื่องไหนคชั่น กดไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะ
เพื่อสลับการตั้งค่า setting ช่วยคนสามารถปรับแต่งประสบการณ์
เฮ้ย หุย
เอ้ยมันมีย่อด้วยว่ะเฮ้ยมันมีใหญ่ย่อด้วยว่ะ
โคตรเท่
เฮ้ยเฮีย ไปยัง
เฮ้ย ไม่มีปรับอย่างนี้ด้วยว่ะตึงอ่ะ
กดอะไรเพื่อเปิดกด G เออนึงรอก่อน คุณน้ำรอก่อนเนี่ยรอกูด้วยแล้วทำไมตั้งค่ากูมันเป็นอย่างงี้มันบั๊กอ่ะ
กู เปิด กูเปิดธีมรอบตัวเยอะๆเลย
แล้วทำไมกูมันบั๊กอ่ะ
บ้าอะไร
บั๊กมาแล้วเออ ไอสัตว์บั๊กจริงบั๊กจริง
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวกูอ่านให้ฟังเดี๋ยวกูอ่านให้ฟัง
เออมึงอ่านดิ
ดอกนี่มันคาตากาน่าไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก
เดี๋ยวเรียนวอยังไม่ถึงยังไม่เรียนยังไม่เรียนเฮ้ยเอา
อะไรนี่เอ้ากูเดินชนประตูเข้ามาเฉย หารหัส เคล็ดลับกด G เหรอกด G
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงใครเดินนะสัส
เพื่ออะไรวะ นี่เหรอ
กด G เพื่อสลับสินค้า ไม่แล้วกูกด G แล้วมันบั๊กอะ
อ๋อ
G กูบั๊กอะไอ้เหี้ย ปุ่ม G กูบั๊กอะทำไงอะ
บักอะไรอีกอะ
บั๊กแบบบั๊กไม่ขึ้น
บักว่าแหลบ
<laughs> ไม่ไอ้สัตว์มันบั๊กแบบบั๊กมันขึ้นมาแต่จอเทาๆเดี๋ยวไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนเดินตามไอ้เหี้ยต้นน้ำ
ก็กด G ปิด
นี่ไง กูเจออุ้ย
โอ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องเพิ่มเสียงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ต้นน้ำ ไอ้ก็
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมี
มึง
คนตายไอ้เจดไอ้เจด
ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำให้กูกลัวดิเหี้ยกูกลัวเลย
กูกลัวกูกลัว
ไอ้ เหี้ยกูกลัว
ไอ้เจดมึงเข้าไปดิ
ไม่รู้มึงรู้ได้ไงมึงไอ้ต้นน้ำมึงเข้ามาดิ
มึงเป็น มึงมีกล้องอ่ะคือ มึงเป็นสตรีมมึงเป็นสตรีมเมอร์มึงต้องให้คนดูดูเว้ยกูไม่เกี่ยว
อ๋อ ก็เหี้ย
ถ้าถอยหลังอะไรอ่ะถ้าถอยหลัง30 วิ อะไรวะ
อะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ไบโอโลจีเว้ย กายวิภาคศาสตร์
หรือ20 วิอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้ต้นน้ำกูกลัว
อะไรอ่ะคือเอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
กูกลัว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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันลืมตาไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ดอกขี้โม้ยควาย
ไม่รู้ กลัว
ดอกเอ้ยเสียงไล่ล่าซะดังเลยปิดก่อน
โคตรดัง
กลัว
ไปอยู่ในเกมก็เบาไปเฮ้ยไอ้สัตว์เสียงอะไรอะเฮ้ยต้นน้ำด้านหลังไอ้น้ำด้านหลังด้านหลัง
อะไรวะ
อุ้ย เมกาโลดอนเมกาโลดอน
กาโลดอนวะ
ต้นน้ำเมกาโลดอนไททันอยู่นั่น
ไททัน
ตื้อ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  เรียกเอเลน
นี่กูมาเล่น The Mimic ไม่ใช่อะไรกูจะมาอ่านภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
เฮ้ยใครล่ากูนี่
ต้นน้ำอะไรนี้ ไอสัตว์
ใครล่ากู
ไททันนี้
อันนี้กูอยู่ไหนนี่เอ้าแล้วกูเต้นทำไม ทำไมมือกูชูอ่ะ กูชูมือทำไม
อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะต้นน้ำอยู่ไหนวะ ที่มีเทียนมีเทียนขออนุญาต หยิบเทียน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
Seek out a book Control to crouch ออกกด control เพื่อย่อ ไหนพะ
โอ้นี่ไงกด E เปิดตู้นี้ได้ว่ะเออดี
เฮ้ยอะไรอ่ะเปิดด้านล่างด้วย
เพื่อนคือ ไอ้เหี้ยตัวกูเป็นห่าอะไรอ่ะ คือมันบั๊กมันแบบเวลาก้มใช่ไหมกูเห็นตัวตัวเอง
เฮ้ยแล้วทำไมในมือมึงถือทำไมในมือมึงถืออันนั้นได้วะกระต่ายในหมวก
มันเป็น skin
จ่อมึงเติมหรอ
เติมเหี้ยอะไรกูทำอีเวนต์
บอกมึงกระโปงไอ้เหี้ยมึงเติม
สวย
skin วันนั้น
กี่หมื่นเหี้ยอะไรกูเป็น skin
จอ
เล่นไงวะอันนี้อะไรออกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนึงกูปรับภาพก่อน
เออไอ้เหี้ยเมน
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรวะ
มึงก็ลองกดดีแป๊บนึงปรับแบบนี้อยู่
กูกลัวไม่รู้ไม่เอา กลัว กลัว
อะไรนี่โหมดประสิทธิภาพ
กูขอร้องเจ๊เลยกูกลัวแล้ว
อะไรคือโหมดประสิทธิภาพวะ ภาพกากเหรอ
ภาพกากเหรอ
แบบเอ้ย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 มึงไปปิดประตูดิ
เฮ้ยกูไม่เอามึงไปบิดดิ มึงอะไปบิด
มึงตามกูมา
ไอ้เหี้ยเจ๊ตายแน่มึง
มึงก็มาให้มึงกลัวผีมึงเล่นทำไมเกมผี
มันได้หาอะไรนี้
กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะ กูก็เล่นพร้อมมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมุมด้านหน้ามึงน่ากลัวมึงไปดูดิ
เฮ้ยกูเปิดห้องนี้ก่อนกูเข้าห้องนี้กูปิดด้วยปิดประตู
เฮ้ย ตุ๊กตาเทวะ ตุ๊กตาเทวตุ๊กตาอะไรวะ มึงว่าหลัง
ข้างหลังนี้มีที่แอบแน่เลย
มึงจะเอ๋
เฮ้ยโอ้ยตัวนี้ตู้นี้เปิดได้ มีของไหม
พี่ต้นน้ำมึงลองกดย่อดิ โอเค
มีของไหมนี่กูมองไม่เห็นกูก้มไม่ได้อ่ะ พอกูก้มมันเห็นตัวเองไงไอ้เหี้ย
ไม่มี ของกูไม่เห็นตัวเองของกูปกติอะ เดี๋ยวก็ skin มึงก็อุ่น
กูมองกู
skin มึงนะมึงไม่ใส่ skin แบบกูเฮ้ยมึงเปิดไฟหน่อยเฮียอะไรนี่ DW ดูไว้
เนาะ
<laughs> โคตรเลยสัส
อะไรนะ
เสื้อมึงอะ
ดูไว้
<laughs> ดูไว้ดูเฮียเลย
เปลี่ยน skin ก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่อะไรวะเฮ้ยมีหนูด้วยหนูไหนหนู
ไอ้เหี้ยดูไว้ Roblox ในหนูมึง
เนี่ย สวัสดีครับฟู
คิด
ไหนวะเหี้ยเห็นมีผีแล้วตัวอะไรโคตรกากเกมเหี้ยเลยนะ
มึงว่าเข้าไปกูจะเจอไหม
เฮ้ยชุดยูกาตะ
ไอสัตว์นี่มันชุดพ่อหลวงไอ้ควาย
นี่ที่กูต้องแสดง มีพระด้วย
กูจะบิน <laughs> ชุดพ่อหลวง
ไหนผีวะ
เมื่อมายุ19 พรรษา เดี๋ยวกูเดินนำให้กูไม่กลัวเว้ยกูบอกให้กูไม่กลัวเว้ย
เห็นผีสักตัวเอ้ย ไปไหนแล้วเจส
กูอยู่นี่
มึงต้องหาของไม่ใช่หรอ
เอากูรีบไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจเย็นแหม
กลัวเหี้ยอะไรอะไร
กระดาษ
ตกใจกระดาษโดยแต่ตกใจกระดาษอะ
ไอ้เชือกเริ่มบูลลี่กู
เฮ้ย
เฮ้ยห้องนี้มีเชือกกูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
แป๊บนึง เอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเข้าเลย
ไอ้คุยมึงจะกดทำแป๊ะเว้ยกูจะบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดกูบอกกูขออ่านก่อน Room with something เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย H S มึงมาดูหลังให้กูหน่อยกูขออ่าน ก่อน
The Rat are
อะไรว่าชิเมนาวา will protect you อ๋อ นี่ห้องนี้ชิเนนาวา will protect us เว้ย The rat are poisoned by the will for her to consume you must ring the bell
มันเห็นตัวเองว่ะไอ้เหี้ยกูขัดใจว่ะ
มันอ๋อไอ้เหี้ยเราเคยเล่นแล้วไอ้ต้นน้ำเราเคยเล่นแล้ว เอ้า
ใช่เหรอ
อะไรนี่หมู่บ้านเล็กๆ มีพี่น้องเด็กกำพร้าสองคน
โอ้
เราเคยเล่นแล้วไอ้ต้นน้ำจำไม่ได้ที่มันต้องไปปล่อยกระดิ่งอ่ะไอ้ chapter นี้เคยเล่นแล้ว
งั้นแล้วเราต้องข้าม chapter 2ไงออกเกมเข้าใหม่
ก็เราเคยเล่นแล้ว เออ ก็ต้องออกเกมไง
เดี๋ยวกูเปลี่ยน skin ก่อนไอ้
ลินคนแก่กว่าหนึ่งกลายเป็นขีปนาวุธเกี่ยวกับเธอ เธอถามแต่เธอไม่เคยเล่าทำไมมิโอถึงสนุกมาก
กู
เมื่อหลายวันผ่านไปลินก็มาความคิดสุดท้ายแล้วมิโอต้อง
ขัดใจเหรอ
กินดีโดยไม่มีเธอคืออะไรวะ
เดี๋ยวกูสร้างห้องใหม่
หึง หึงหึงหวงลินและตอบสนองความหิวโหยของเธอเองได้กินน้องสาวของเธอกินน้อง
เฮ้ยกูสามารถรีจอยเข้าไปหามึงได้วะ
ลินมาสู่การตระหนักว่ามีมิโอได้รับเงินอย่างลับๆสำหรับทั้งคู่
มึงออกมาได้แล้วไอ้หำ
เหี้ยอะไรเนี่ยวันนึงเธอถูกหลอกหลอนด้วยความผิดที่รุนแรงนำไปรูปลักษณ์ลึกลับของปากเธอทั้งสองด้าน
รอ
หลังของหัว มีปากและหลังหัวเหรอ เฮ้ยมันเป็นปากของมิโอที่ร้องไห้เพื่ออาการเฮ้ยเพื่ออาหารอย่างอื่นดินจะปวดร้าว